เอาละครับ นี่คือวิธีการแหย่บ่างนะครับ โดยใช้ไม้แส้น้อยๆนะครับ นี่ครับรูบ่าง ดูครับ ไม่รู้มันอยู่กี่ตัวนะครับ ผมต้องลองดูครับ ไม่ต่ำกว่า2ตัวครับ ลองดู
หูบ้างนะครับพี่น้องเอาช่วย
นี่ คนแง่กำลังแง่ครับผมนี่เห็นไหม คนแง่กำลังแง่
นี่คือการดึงหังมันออกมานะครับ
นั่น
โอ้มายังวะ
ฮะ
มีอื่น
เอา เรื่องเขาอยู่ได้ไหน
เหมือนว่าจะเป็น อะไรวะ เขียดตะปาดนะครับ ว่าผมไม่เอา ผมจะเอาบ่างอย่างเดียว
โอ้ลมก็แห้งมากครับ ตอนนี้อยู่ที่ภาคใต้นะครับ ผมมาหาแง่บ่าง
กำลังแหย่ไม้ขึ้นไป นั่นเด็กสุดแล้ว
ซูนยัง
สุดแล้วติดแล้ว
ซูนแล้วบ่
แล้วครับหนึ่งตัวครับพี่น้อง
ดูนะครับ
อ้าวไม่หลุดหลุด อ๋ออยู่ครับยังอยู่ครับ ติดออกมาแล้วครับ แต่ว่าผมไม่กล้าหยิบนะครับเอาไม้สั้นๆให้ผมหน่อย
ไม้สั้นๆ เดี๋ยวละ
ใช่บ้างนี่กำลังออกมา
อ้าวมันห้องกิ๊กๆแล้วครับห้องกิ๊กๆ
ถ้าหลุดนี้ไม่ได้ขี้แตกเลยนะครับ
ห้องกิ๊กๆ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวไม่ต่ำกว่า 2-3 ตัวนะครับ พอดีได้อ่อมนะครับอ่อมใส่ผักชีผักบัว
ถูกไงวะ
ผมไงได้บ่ โอ้ยพอดีเลยฮะ
แหงจึงครึ่ง
จับหัวออกมานะครับตีให้ตายแล้วครับตีให้ตาย
บ่
นะ
ต้องแบบ ไข่หำโป่งบักใหญ่นะครับ
โอ้ย บ่มีมือจับ
เดี๋ยวจับไปเอง
มันสิกัดมือมึงเลย
ไม่ก็ห่างแล้ว เดี๋ยว
ไม่หางแล้วไม่หางหาไม้ใหม่ครับหาไม้ใหม่
หาได้พ่อ
หาไม้ โอ้ยมันกัดออก
ฮักเขียววะ
โอ้ยมันสิ
ฮักเขียววะ
ขาโรด มันจะไปขังเลยใส่เอาไปก็ไปอ้อมอยู่ดีนั่นแหละ
อ้อมหัวแรงผมเนาะ เดี๋ยว
เอา
หักเก้ามันดีกว่านะครับ
นี่ ไปหัก
เฮ้ย ถือไว้ดอก มาใหม่ไหมครับ
นับว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับนับว่ามีหลายตัวอยู่ เดี๋ยว ถ่ายต่อนะครับ
เหยียดต้น
นี่ไม่รู้มัน ตัวไหมนะครับ ลองดู ฮะ
ขี่ข้าง
เคียงคาก โอ้
แม่นไม่บ่หอดว่ะ
ซูนปะ
มันบ่ฮู้มันไม่ใหญ่โพด
โอ้ไม้ใหญ่
ไม่สั่นพร้อมเด้อ
ไม่สั้นบ่โอ้ โอ้ มันจะหันใจไม่ออกเลย กำลังไปหาไม้มานะครับ
ขี่ก็ว่าโอ้ ไม่ถูก
เอาละครับ แล้ว ลองว่าครั้งนี้จะได้ไหมครับ
ไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่า
ฮะ มีไหมมีไหม มีบ่
ตัวที่สองนะครับออกมาครับ
โอ้ ไอตัวที่สองแล้วครับผม ตัวที่สองตัวที่สอง หมุนออกมาแล้วครับหมุนออกมา มาแล้วครับวิธีการแหย่บ่างเนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับแหย่บ่าง หลุดไหมครับหลุดไหมครับ จับได้ไหมครับ จับได้ปะ
ตัวผู้เหมือนกันนะครับ
ตัวผู้บ่ โอ้ ตัวผู้หำโป่งเหมือนกันนะครับ โอ้ ได้อีกแล้ว พอดีได้อ่อม มีอีกบ่วะ
ไม่รู้ ลองเบิ่งเนาะ
แหย่เบิ่งครับ แหย่เบิ่ง
ตัวนี้ตัวน้อย เบิดแล้ว
เบิดไป มันคือมีแต่ตัวผู้วะ
พ่อกับลูก อ้ายกับน้องกับ
เบิดแล้วบ่ โอ้
ตัวนี้มันคือเก่า
เนี่ยครับ เพื่อทำให้มันมาอยู่อีกนะครับ ล่อมันมานะครับ ไม่ต่ำกว่าสองสามตัวนะครับ มาทุกที โอ้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
เอา พ่อ พ่อ